สวัสดีครับ ผมตั้มนะครับจากช่อง Bitcoin ลงทุนบอย ก็วันนี้ผมใช้โทรศัพท์ทำคลิปวิดีโอนะเพราะว่า อยู่ที่สนามบินนะครับรอขึ้นเครื่องอยู่นะในระหว่างที่รอก็เลย อยากแสดง ความคิดเห็นเกี่ยวกับตลาดในช่วงนี้หน่อยนะครับ ก็ผมรู้สึกว่าช่วงนี้ราคา Bitcoin เองก็ยัง sideway sideway อยู่เป็นอาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ตัว coin อื่น ตัวเอาคอยตัวอื่นไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum Binance Solana Cardano นะ Polkadot Luna Avalanche Crypto.com Matic นะผมว่าช่วงนี้ก็ sideway sideway อยู่นะผมคิดว่า ช่วงนี้เนี่ยตั้งแต่ประมาณปลายเดือนพฤศจิเป็นต้นมาเนี่ยผมคิดว่ามันมีความกลัว เกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงนั้นนะมันมีความกลัวแล้วความกังวลเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิเป็นต้นมานะครับผมคิดว่าตั้งแต่ ช่วงที่แผน B นะครับเขาพิจิตไว้ว่าตัว for model ของเขาเนี่ยพิจิตไว้ว่าเดือนพฤศจิกาเนี่ยราคา Bitcoin จะจบที่ประมาณ 98,000 เหรียญสหรัฐต่อ1 Bitcoin นะครับแต่เอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไป ตามนั้นนะ ก็ประมาณจำไม่ได้ว่าจบที่เท่าไหร่นะที่เดือนพฤศจิกายนนะครับแต่ก็ต่ำกว่า 98,000 เหรียญสหรัฐต่อ1 Bitcoin นะครับซึ่งผมคิดว่าความกังวลก็น่าจะเริ่มต้นจากตรงนั้นเป็นต้นมานะครับที่ มีหลายๆคนก็ เริ่มที่จะเชื่อในโมเดลของตัวแผน B น้อยลงนะครับแต่จริงๆเนี่ยโมเดลของเขาเนี่ยมีหลายตัวนะก็มีทั้งตัว for model นะ ที่เขาพิจิตช่วงเดือนตั้งแต่เดือน กรกฎาคมสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาเป็นต้นมานะครับซึ่งที่ผ่านมาก็ ค่อนข้างจะถูกต้องค่อนข้างจะมีความถูกต้อง มาโดยตลอดนะก็เพิ่งจะมา พลาดนะตอนประมาณเดือนพฤศจิกาที่ผ่านมาซึ่ง ผมคิดว่า factor สำคัญที่ทำให้พลาดก็น่าจะเป็นเรื่องของโควิดด้วยนะ อันนี้นะแต่ว่าจริงๆเขาก็มี โมเดลอีก หลายๆตัวนะไม่ว่าจะเป็นStock to Flow Model แล้วก็ Stock to Flow Model X นะครับซึ่งผมคิดว่าตัวโมเดล Stock to Flow นะที่พิจิตไว้ว่าจบ cycle เนี่ยราคา Bitcoin จะ ไปที่ประมาณแสนเหรียญเนี่ยผมคิดว่ายังมีโอกาสเป็นไปได้ตามนั้นอยู่นะครับแล้วก็ Stock to Flow Model X เนี่ยคิดที่พิจิตไว้ว่า ราคา Bitcoin สิ้น cycle เนี่ยจะจบที่ประมาณ 250,000 เหรียญสหรัฐต่อ1 Bitcoin นะผมก็คิดว่า ยังเป็นไปได้ตามนั้นอยู่นะ แล้วก็ อีกเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าคนกลัวนะช่วงปลายปีเป็นต้นมาผมคิดว่า คนน่าจะไปเอาไปเปรียบเทียบกับ cycle ปี 2013 แล้วก็ 2017 นะที่จริงๆแล้วในช่วงปี 2000 cycle ปี 2013 แล้วก็ 2017 เนี่ยช่วงพฤศจิกาธันวาเนี่ยเป็นช่วงที่ ราคา Bitcoin นะแล้วก็ Altcoin เนี่ย พุ่งทำ all time high อย่างต่อเนื่องนะครับ ก็แต่ว่าถ้าเทียบกับปีนี้นะ cycle เดือนธันวาก็คือเป็น เดือนสุดท้ายของปี cycle นี้แล้วนะครับ เราเห็นว่าราคา Bitcoin นั้นยังดู sideway sideway อยู่นะครับ ก็ผมคิดว่าความกลัว น่าจะเกิดจากตรงนั้นด้วยนะ ที่คนเอาไปเปรียบเทียบกับ cycle ปี 2013 นะแล้วก็ปี 2017 นะแล้วก็มันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะดูข้อมูล on chain ประกอบกันเนี่ยอย่างที่ผมโชว์เป็นประจำเนี่ยจะเห็นว่า cycle นี้ก็ค่อนข้างแตกต่างจาก cycle ก่อนหน้านี้นะ เพราะว่า เรามี สถาบันเนี่ยเข้ามาถือเยอะมากนะครับ ถ้าจะดูในเว็บไซต์ ตัว Bitcoin เนี่ยที่มีสถาบันไหนเนี่ยถืออยู่บ้างมีบริษัทไหนถืออยู่บ้างเนี่ย บริษัทมหาชนที่ถือ Bitcoin อยู่ก็มีตั้งแต่ MicroStrategy นะที่ Michael Saylor นั้นก็ซื้อ Bitcoin อย่างต่อเนื่องนะมี Tesla มี Galaxy Digital Holding นะ Voyager Digital นะมี Square นะของ Jack Dorsey นะครับอดีต CEO ของ Twitter นะก็เพิ่งลาออก จาก Twitter ไปแล้วก็เขาบอกว่าเขาจะ เข้ามาทำตัวระบบ Payment ที่เชื่อมต่อกับ Bitcoin อย่างเต็มตัวนะก็คือบริษัท Square ของเขานะครับ Marathon Digital Holding นะ Hut 8 Mining นะครับ Coinbase Global นะครับ Riot Blockchain นะ เราจะสังเกตว่า cycle เนี่ยมันค่อนข้างต่างจาก cycle ที่ผ่านมานะที่มีสถาบันการเงินนะครับมีกองทุนนะครับมีบริษัท Finance ต่างๆเนี่ยเข้ามาถือ Bitcoin นะครับแล้วก็ถ้าจะดูข้อมูล On Chain เราก็จะสังเกตว่าอย่างที่ผมบอกก็คือ เวลาวาฬเขาซื้อ Bitcoin เนี่ยเขาซื้อไม่ได้ซื้อที่ Exchange นะครับ เขาไม่ได้ไปตั้งออเดอร์ซื้อที่ Spot Market นะเขาซื้อตรงนะดิวตรงกันนะครับก็คือซื้อนอกตลาดนะซื้อนอกตลาดดังนั้นเนี่ย จะเห็นว่า Bitcoin เนี่ยไหลออกจาก Exchange ไหลออกจาก Supply แทบจะทุกๆวันนะ Bitcoin ที่มีอยู่ใน Supply ตอนนี้ลดต่ำลงทุกๆวันนะแต่จะสังเกตว่ามัน ไม่สะท้อนไปที่ราคานะเพราะว่า เขาซื้อแบบ OTC นะ over the account นะครับ ก็แต่ก็มี indicator นะที่ Glassnode นะครับจะสังเกตว่า ทุกครั้งที่เส้น สีดำคือราคาของ Bitcoin นะครับเส้นสีเหลืองคือ ตัว OTC DEX Balance นะครับจำนวน Bitcoin ที่อยู่ใน OTC DEX Balance นะครับจะสังเกตว่าทุกครั้งนะที่วงกลมสีแดงนะครับมันย่อต่ำลงนะ จะสังเกตว่าราคา Bitcoin นั้นอยู่ในจุดที่พุ่งสูงขึ้นไปนะครับ ก็ล่าสุดเนี่ยก็อยู่ในจุดที่ย่อต่ำลงนะครับดังนั้นถ้าเทียบกับ ข้อมูลในอดีตที่ผ่านมาก็เป็นไปได้ว่าราคา Bitcoin เนี่ยก็อยู่ในจุดที่ย่อต่ำลงแล้วนะ supply เหลือน้อยลงทุกทีนะครับ ก็นั่นก็เป็นตัว Bitcoin นะแล้วก็อีกสาเหตุหนึ่งนะที่ผมคิดว่าคนกลัวแล้วก็ยังไม่แน่ใจกับตลาดอยู่ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า ความไม่แน่นอนนะของนโยบายทางการเงินของอเมริกาด้วยนะครับที่ประมาณกลางเดือนนี้นะเขาจะมีเฟดเขาจะมีประชุมกันนะครับว่าจะมีการขึ้นดอกเบี้ยหรือเปล่านะครับหรือว่าจะมีนโยบายที่จะลด QE หรือเปล่านะครับก็อันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งที่ตลาดก็ผมคิดว่าก็คงจะคอยดูตรงนั้นอยู่นะครับแต่จริงๆผมคิดว่าเขาคงไม่ลด QE นะเพราะว่าQE นั้นถือว่าทำมานานแล้วก็เป็นตัวที่ทำให้ตลาดอยู่ได้นะผมว่าถ้าลดเยอะเนี่ยก็ทำให้ ตลาดทั้งตลาดเนี่ยอาจจะพังลงมาได้นะแต่ว่าถ้าไม่ลดเลยเนี่ยก็ เงินเฟ้อก็เยอะนะครับ ก็ต้อง เหมือนอยู่ในสถานการณ์ที่กินไม่ได้คายไม่ออกเหมือนกันนะ แต่โดยภาพรวมแล้วเนี่ยดู indicator ต่างๆประกอบกันนะแล้วก็ ข้อมูล on-chain ประกอบกันเนี่ยผมคิดว่า ตัว Bitcoin เนี่ย ยังไปต่อได้นะแล้วก็ผมคิดว่า cycle นี้นะจะยังไม่จบที่สิ้นปีนี้นะผมคิดว่าคงจะลากยาวไปจนถึงปีหน้านะเดี๋ยวต้องดูปีหน้าช่วง Q1 นะครับหรืออาจจะลากยาวไปจนถึงกลางปีหน้าได้เลยนะเดี๋ยวต้องตามดูข้อมูล on chain แล้วก็ indicator ต่างๆประกอบกันนะครับ ตัว altcoin ตัวอื่นนะผมก็คิดว่ายังไปต่อได้อีกนะยังไม่จบ cycle ตราบใดที่ Bitcoin ไม่จบ altcoin ก็ยังไม่จบนะก็ยังไปต่อได้ไม่ว่าจะเป็นตัว Ethereum Binance Solana Cardano นะ Polkadot Luna นะ Shiba Avalanche Crypto.com Matic นะ Link นะ VeChain ผมว่าทุกตัวยังไปต่อได้นะครับ สำหรับตัว Cardano เองผมก็โพสต์ข้อมูลต่างๆเข้าไปในเพจ หรือว่าใน YouTube นะบางคนก็อาจจะไม่เห็นด้วยนะก็แล้วแต่แต่ละคนนะ ซึ่งจริงๆข้อมูลของ Cardano ข้อมูลพื้นฐาน Ecosystem ต่างๆผมก็ ให้ข้อมูลไปค่อนข้างเยอะนะครับในเพจแล้วก็ ในแง่ของเทคนิคเนี่ยผมก็เคย ชวนคุณทีนะครับจากช่อง Corona Cardano เนี่ยมาคุย detail เชิงลึกนะในเทคโนโลยีของ Cardano ด้วยนะ ซึ่ง ก็แล้วแต่นะใครจะเชื่อไม่เชื่อก็ แล้วแต่นะ จะเชื่อในโปรเจกต์นี้ ก็แล้วแต่นะแต่ส่วนตัวผมเองผมเชื่อในโปรเจกต์ Cardano นะ โอเคนะคงเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับที่ผมอยากจะมาแชร์วันนี้นะครับยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ช่อง Bitcoin ลงทุนบอยด้วยนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะสมัครเป็น supporter ช่องนะเป็นผู้สนับสนุนช่องผมก็จะมีข้อมูลเพิ่มเติมให้นะก็สามารถกดสมัครตาม ปุ่มจอยหรือว่าปุ่มสมัครนะครับที่ใต้วิดีโอนี้ได้นะครับ สำหรับวันนี้มีข้อมูลมาแชร์เท่านี้ครับสวัสดีครับ